ตำรวจบุกรวบบาสดำหัวหน้าแก๊งโจ๋มาบสองหลังพาลูกสมุนบุกยำคู่อริคาร้านขายของเจ็บ 4 ราย จากกรณีกลุ่มวัยรุ่นกว่า 10 คน วิ่งกรูเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย โดยใช้ไม้เบสบอลที่เตรียมมา และเก้าอี้ของทางร้าน กระหน่ำฟาดและรุมกระทืบคู่อริพร้อมประกาศศักดาว่านี่บ้านกูอย่ามาเก๋าก่อนจะพากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปจากเหตุการณ์อุกอาจและป่าเถื่อนดังกล่าว เป็นเหตุให้เจ้าของร้านและลูกน้องรวม 4 คน ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะตำรวจได้ปิดล้อมบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จับกุมตัวนายนิรุตติอายุ 34 ปี ฉายาบาสดำมาบสองหัวหน้าแก๊ง หลังพาลูกน้องนับ 10 คนบุกไปทำร้ายคู่อริอย่างป่าเถื่อนและโหดร้าย ซึ่งนายบาสดำนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยา ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยมีอาวุธ จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยมีอาวุธ จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสจากนั้นจึงนำตัวมาสอบสวนยังสถานีตำรวจภูธรหนองปรือสำหรับคดีดังกล่าว หลังเกิดเหตุไม่กี่วันค่ะ ลูกสมุนที่ร่วมกันบุกไปทำร้ายคู่อริเนี่ยได้เดินทางเข้ามอบตัวทั้งหมด 9 คน แต่ยังมีหัวโจกอีก 2 คนนะคะที่หลบหนีไม่ยอมไปมอบตัวกับตำรวจก็คือนายบาสดำแล้วก็แนทนาเกลือค่ะ ทางตำรวจจึงมีการสอบสวนผู้บาดเจ็บนะคะ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานก่อนออกหมายจับ2หัวโจกจนกระทั่งวันนี้นะคะตำรวจได้บุกเข้าจับกุมบาสดำได้ที่บ้านพักขณะที่แนทนาเกลืออยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะ หลังเกิดเหตุค่ะยอมรับว่ามีการไปพูดคุยปรับความเข้าใจกับตัวนายอ้วนเจ้าของร้านค้าคู่อริจนตอนนี้ทุกฝ่ายตกลงกันได้แล้วก็สามารถยุติปัญหาได้หมดนะคะ เมื่อวันก่อนก็ยังอวยพรวันเกิดกันอยู่เลย ส่วนเรื่องที่มีหมายจับนะคะบาสดำบอกว่าตนเองขอยอมรับผิดและขอเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายค่ะ
ชื่ออะไรนะ
นี่ลูกบุญสังครับ
ลูกสามอายุ
34ครับ
เหตุการณ์วันนั้นน่ะมันเป็นไงเล่าให้ฟังได้ไหม
ได้ครับ
เป็นไง
ก็คือว่า ผมก็ขี่ผ่าน แบบว่าผมจะไปรับลูกผมครับ นานๆผมจะไปรับทีครับลูกคนนี้ ผมก็ไป แต่ผมก็ขี่ผ่านร้านเขาบ่อยครับ แต่ผมเห็นว่า ชอบแบบว่ามีอาการแบบชอบทำเป็นมองค้างมองแบบชอบมองตามรถครับ
อืม
ผมก็มองผมว่าเฮ้ยพี่เขามองอะไรเราวะ ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ผมก็ขี่ไปรับลูกแล้วผมก็วนกลับมาอีกทีปุ๊บผมก็มาหาเขาที่ร้านผมก็ถามว่าเฮ้ย อ้วนเมื่อกี้ปิดขี้เกียจอะมีอะไรวะเนี่ยเออไม่พอใจอะไรผมเปล่ามองเห็นมองผมแบบว่า
รู้จักกันมาก่อนไหม
เหมือน ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จักกัน
ครับผม เห็นมองเหมือนว่าจะหาเรื่องอะไรผมครับผมก็เลยถามว่าอ้วน เมื่อกี้เหมือนเราไม่พอใจอะไรผมว่าตัวผมว่าล่ะ เอาเปล่าผมก็พ่วงลูกมาด้วยครับลูกสาวผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่
อืม
หนูขอโทษแทนพ่อหนูด้วยพี่อะไรเงี้ย ลูกผมก็ไม่อยากให้มีเรื่องอะไรครับผมก็เฮ้ยหนูเงียบดิ เออไม่มีอะไรหรอกหนู
แล้วทีนี้เรา
เมื่อกี้ป่าต้องผ่านมาอะไรเงี้ยผมก็บอก
ทีนี้เรากลับไปบ้านเราไปตามพวกมา
ครับ
ประมาณกี่คน
ประมาณ10 คนประมาณ10 คน
แล้วยังไงเข้าไปในร้านเขาไปตีเขา
ครับผม
รับเนาะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราทำปุ๊บมันแก้ไขได้มันก็
ครับ
คนเรา ก็ เป็นไปตามกฎหมายนะพอเราเข้าไปเราอะไรก็ต้อง
ครับผม
ยอมรับในความผิดที่เราทำขึ้นนะ
ครับ
โอเค
บางแล้วเดี๋ยวถามย้อนนิดนึง
ได้ครับชัวร์
ถูกต้องนะ
ใช่
คือวันนั้น เราคอมเมนต์กันไปกี่รอบกับเจ้าของร้าน
ผมคอมเมนต์กี่รอบครับผมไม่เคยคอมเมนต์กับเขาครับผมไม่เคยมีเรื่องกับเขาด้วย
แต่คือเวลาเราจะเจอเขาเนี่ยคือเขาชอบทำท่าทำทาง
ชัวร์มีอาการแบบยุกยิกอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างนะครับแบบว่า
แล้ว
เหมือน
ลูกน้องเป็นไงมีอาการแบบ
ชัวร์ทุกคนครับ
ตอบไหม ทุกคน
ก็ผมไปจอดกับลูกผมผมถามว่าเฮ้ยอ้วนเมื่อกี้ทำอาการอ่ะเหมือนไม่พอใจผมอะตัวผมเปล่าเอาเปล่ามาดิ แต่เขาลุกมา5-6 คนครับผมว่าคนเดียวกับลูกใช่ไหมผมก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมมาดีกว่าเดี๋ยวผมมาหาดีกว่าแป๊บเดียวผมมาผมว่าไปส่งลูกผมผมก็มา ครับ
แล้วฝากบอกไปถึงเพื่อนคนที่ยังอยู่นะคนหนึ่งว่าไงติดต่อได้ไหมให้เขาเข้ามา
ติดต่ออยู่ครับ
ติดต่อแล้วนะ
ครับผม
นิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน